กลุ่มเมฆซึ่งก่อตัวมาจากแนวเขาด้านตะวันตก นำความชุ่มฉ่ำกลับคืนมาสู่หุบเขาในลำเขางูอีกครั้ง สภาพอากาศกลางลำน้ำกว้างแปรปรวนมาตลอดสัปดาห์ช่วงสายปลายบ่าย ฉับพลันพายุใหญ่ก็เริ่มก่อตัวกว้างเหนือผืนป่าห้วยขาแข้ง อีกไม่นานแรงลมก็พัดนำฝนเข้ามาเทสู่ภูผาสูง ความไม่แน่นอนของสภาพอากาศเหนือลำเขื่อนศรีนครินทร์ คืออุปสรรคอีกอย่างที่ทำให้การหาแหล่งตกปลากระทำได้ยากขึ้น พรานปลาผู้มีประสบการณ์จึงต้องรู้จักค้นหาแหล่งชุมปลาตามวิธีของเขา โดยการจดจำที่หมายอันเป็นเขื่อนผาหัวแหลมยอดหินกลางน้ำตามแหล่งที่เคยประสบพบเห็นฝูงปลามาอออยู่เดิม คุณสุธีสุทธิวงศ์ชีวิตในวัยเยาว์ของตนเองถ่ายทอดให้กับลูกชายคนโตวัยสิบห้าปี
แล้วก็ลุงก็ทำอะไร ทำ
ซึ่งกำลังจะเริ่มต้นหัดตกปลาครั้งแรกฟัง
ทอดมันเขาจะเอาปลาบู่ไปแล่แล้วก็สับ แล้วก็ทอดมันให้กินก็เลยเออ ทำไมเด็กๆเราไม่รู้เออมันกินได้นี่ปลาพวกนี้มันกินได้ก็เลยตกมาเลยเขาเรียกปลาบูลื่นปลาบูลื่นตัวมันจะลื่นเลยเกล็ดมันจะเล็กๆมาก นะตกง่ายที่สุด ก้มกันก้มหัวไปดูที่ตามร่องกระดานมันก็เห็นแล้วก็ว่ายมาว่า ตกก็ได้ตัวบางตัวนี่ดึงขึ้นร่องกระดานไม่ได้มันเละ นี่นี่ประวัติตัวนี้มันที่ว่าผูกเบ็ดตัวนี้เป็นมาตั้งแต่ เด็กๆเลย แล้วก็เรื่อยมาไอ้ตะกรุดเบ็ดนี่ใช้เรื่อยมาเลยเอ่อจนมาถึงตอนหน้าหนึ่ง เอ่อน้ำเค็มเข้าหน้าแรงๆเนี่ยเคยไปตกปลากันก็สมัยนั้นก็มีสายเอ็น เพิ่งจะเริ่มมีสายเอ็นนะนะ สายเขาเรียก ด้ายหลอด มันยังไม่ใช่สายเอ็นเดี๋ยวเป็นด้ายหลอดเบอร์แปดที่เรียกได้เบอร์แปดสายเอ็นสายหลอดอะไรแล้วก็ไปผูกเบ็ดตก ตกปลานั่นกันน้ำน้ำก่อยๆมันเข้ามาก็ไปตก
เอ
ปลา
ติดตามพ่อมาเที่ยวทะเลสาบแห่งนี้เพียงสามครั้ง
ทะเล
ยังไม่รู้จักแม้แต่จะเริ่มใช้คันเบ็ดและรอก
คือคือเวลาเราจะจับไอ้ตัวตัวสายนี่นะไม่จำเป็นจะต้องไปเอามือมันหมุนมันไว้ก็ได้
ปิดเทอมใหญ่ปีนี้คุณสุธี จึงตั้งใจพาเอมาเที่ยวแพน้ำโจรของเขาเพื่อเรียนรู้การเป็นนักตกปลาอาชีพอย่างแท้จริง
เราเอามือจับรอกก็ได้ เราปล่อยแล้วจับรอก อ่าแล้วจับรอกหมุนมาหมุนหมุนตัวรอกเออหมุนกันนะมาให้ได้รอบนึงอ่าหมุนให้หน่อยแล้วก็จับก็ได้ไม่จำเป็นจะต้องไปหมุนเดี๋ยวก็เลยไปเลยมาอย่างเงี้ยอ่าเห็นไหมอ่า เปิดคันสวิงก่อน <coughs> คันสวิงนี่เวลาเปิดแล้วมันจะมีค้างนะคุณผลักไปหน่อยได้ไหม เออผลักไปทางนู้นนิดนึงอ่าอ่า อย่างนั้นก็ได้ไหมนะอย่างนั้นก็ได้อย่างนั้นก็ได้อ่าอ่าลองดูดิ ช้าๆอ่า เห็นเส้นดำไหมตีแค่เส้นดำอ่ะตีให้มันลงมาเส้นดำอ่ะลองตีดู จับไปดีทาบสายก่อนอ่าแล้วเปิดคันสวิงให้เรียบร้อยก่อน เปิดให้เรียบร้อยแล้วก็ลองค่อยๆ
อีกสักครู่
ข้างหลังเนี่ยมาดูข้างหลังโยนไป
เราจะพาท่านไปชมกลเม็ดของพรานปลาแห่งแพน้ำโจรต่อไปครับ
โอ้โห ขึ้นขึ้นบกไปเลยตกนก
การตกปลาในแหล่งน้ำธรรมชาติไม่ใช่เรื่องที่ใครจะถือคันเบ็ดแล้วก็สามารถตกปลาที่คาดหวังได้ทันทีทันใด บางคนอาจจะมีประสบการณ์จากการตกปลาตามบ่อเลี้ยงมาบ้างแล้ว แต่อย่าลืมว่า ปลาป่าจากธรรมชาติกับปลาที่เพาะเลี้ยงเพื่อเป็นอาหารนั้นมีสัญชาตญาณของการดำรงชีวิตที่แตกต่างกัน
ตัวปลายสุดนี่
ผู้ที่จะเริ่มต้นหาคันเบ็ดเพื่อใช้เป็นอุปกรณ์ในการตกปลาก่อนที่จะตัดสินใจซื้อ
เราจะเรียกว่า เราจะเรียกว่า ไกลมัน
จึงควรรู้เสียให้ถ่องแท้ก่อนว่า
แล้วก็เราก็
อุปกรณ์ชนิดต่างๆนั้น
ว่าเราโกง
ผู้ผลิตได้คิดสร้างเพื่อการใช้งานประเภทใดบ้าง
พอใจไหม ต้องการอย่างนี้ไหมแต่อย่างนี้แนะนำว่าถ้ามาตกปลากระสูบนี่ อ่อนไป คันเบ็ดที่มันมีน้ำหนักมากนะเป็นคันที่ประกอบด้วย ไฟเบอร์แต่ถ้าคันที่มีน้ำหนักเบาเนี่ยมันจะประกอบด้วยพวก กาไฟหรือคาร์บอนพวกนี้มันจะมีน้ำหนักเบานะแต่ว่าน้ำหนักคันเท่ากันเนี่ยน้ำหนักจะต่างกันต่างกันแล้วนะและ action ก็ต่างกันกาไฟนี่โก่งสวยแต่คาร์บอนไอ้แบบไอ้ ไอ้พวกไฟเบอร์เนี่ยรู้สึกจะ แข็งแล้วเหนียวเหนียวประเภทเนี้ยเขาเรียกคันเหนียวทีนี้ ตัวของไฟเบอร์เนี่ยเอ่อมันเหนียวแต่ว่าของกาไฟเนี่ยมันมีข้อเสียอยู่ที่ว่า ถ้าเกิดว่าของมันเนี่ยเป็นรอยนิดหนึ่งมันสามารถหักได้โดยกระทันโดยทันทีเลย อ่าอย่างเช่นมันเหมือนกับอ่าเปรียบเหมือนกับว่า เพชรละแข็งแต่เปราะอย่างเงี้ย นะเพราะฉะนั้น บางครั้งเขาบอกว่าโดนสตังค์คมๆหรือว่าเหล็กคมๆขีดนิดเดียวเนี่ยแล้วเราไปตกปลาเนี่ยคันหักเลย เป็นไปได้อันนั้นเป็นไปได้เพราะฉะนั้นต้องรักษาอย่างดีคันกาไฟนี่ต้องรักษาอย่าง ดีเลยไม่ให้มีมีรอยขีดข่วน นะทีนี้เอ่อ น้ำหนักอ่ามันอยู่ที่ action มันเหมือนกัน นะ
แล้วทำไมด้ามจับเนี่ยมันเท่าเบ็ดเท่ากันแต่ด้ามจับมันไม่เหมือนกันเลย
ไม่เหมือนหมายถึงว่าความยาว
มันยาว
ความยาวมันขึ้นอยู่การใช้ นะอย่างอย่างอย่างอ่ะมันมือมือคนที่จับตกปลาเนี่ยมันจะใช้หนึ่ง ข้อแขน แขนนี่เป็นส่วนช่วยนะมือนี่ต้องจับอยู่แล้วแต่ว่าข้อแขนข้อใช้ข้อเนี่ยอย่างนี้จะอย่างถ้าคันที่สั้นสุดนี่คือจะต้องใช้ข้ออย่างเดียวแต่ถ้าถ้าเกิดว่าคันที่มันยาวหน่อยมันก็จะใช้แขนข้อศอกเนี่ยนะแล้วมันมีอีกยาวไปอีกหน่อยมันจะใช้เท้า เท้ากับข้างๆสะเอวนะเดี๋ยวเราดูดูง่ายๆทีละอย่างเลยอย่างนี้ก็เหมือนกัน ด้ามเล็ก
ใช้แขน
อ่ามันด้ามเล็กนะคือทำให้มันเพียวด้ามเล็ก สามารถใช้จริงๆใช้ข้อแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันมันยาวมากมันจะใช้แขนได้ อ่านี่เกิดการพักได้แต่ว่าถ้าเกิดมันอีกอย่างหนึ่งคือใช้ศอกแขนเลยข้อแขนเลยเนี่ยอย่างนี้มันขนาดแขนเลยมันจะประทับเนี่ยตัวแขนตลอดเวลาปลาสู้ปลามันจะอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาแล้วดูเบ็ดดูง่ายๆว่าทุกอันเนี่ยลอกทุกอันเนี่ยเขาจะทำตัวชะงอยตัวนี้ไว้ให้นั่นคือนิ้วเราเนี่ยจะถนัดตรงไหนจะเลื่อนเอานี่ดูเลยเนี่ยนิ้วเนี่ยเราจะเลื่อนอันนี้ ป้องนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางอะไรกันแล้วแต่ถนัดเพราะนั้นมันต้องอยู่ที่ว่าเราถนัดอย่างอย่างอย่างคันนี้เนี่ยถ้าเราจับถนัดอย่างนี้ใช่ไหมพอเราประทับปั๊บเนี่ยปลาสู้ปลาเนี่ยแขนจะจะแตะตรงนี้พอดีนะอันนี้ก็เรียกว่าแขนอีกอันนึงใช้วิธีเท้าส่วนใหญ่เนี่ยเท้า พอตีเมื่อแล้วมันเท้ามันจะยาวกว่าอันที่แขนเนี่ยมันจะเลยแขนเพราะฉะนั้นมันจะมาปักเท้าที่ตรงเนี้ย เนี่ยข้างๆเอวเราเนี่ยได้แล้วเราก็หมุนได้ตลอดเวลาเหมือนกันอันนี้ก็สู้ได้แล้วสามารถยก เอาแขนช่วยได้แต่เราพักได้อันนี้มันก็เป็นอีกแบบหนึ่งแต่ยังมีอีกอันหนึ่ง อันนี้ยาวมาก ยาวมากเนี่ยยาวอย่างนี้ เคยเห็นไหมยาวๆอย่างนี้
ไม่เคยครับ
ไม่เคยแต่ว่าเห็นเห็นเขาใช้ก็ยังงงเหมือนกัน ส่วนใหญ่คนเราจะไปทำอย่างนี้ เอาหมุน หมุนตลอดเวลาสู้ปลาก็ใช้ตัวเงี้ย มันความถนัดของคนมันเป็นอย่างนั้นมีเขาก็เลยซื้อไอ้ด้ามยาวๆมาที่จริงมันเท้าได้อันนี้เท้าถึง ถึงเอวถึงนี่ได้เท้ามันก็ปั่นได้แต่ว่าดูมันเก้งกลางเขาก็เลยมาใส่แขนนี่ นะในในลักษณะเดียวกันเนี่ย เบรกอื่นเบรกหรือว่าสายต่างๆเขาตั้งเหมือนกันหมดเขาจะต้องตั้งให้ออกได้เหมือนกันหมดแต่ว่าอาศัย จักรแลหนีบเพื่อมาให้มันคันมันเก้งก้างหรือว่ามันดีดนู่นดีดนี่เท่านั้นเอง อันนี้มันก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง ส่วนมากจะทำพวกคันยาวๆนี่ก็มีเยอะใส่เนี่ย
อุปกรณ์ที่สำคัญสำหรับนักตกปลาอีกชนิดคือรอก
ให้มันเต็มพอดีไม่ควรจะใส่มาแล้วก็
และสายเอ็นสำหรับใช้ตกปลา
ล้น เนี่ยอย่างนี้เราถ้าตกปลาเล็กเนี่ยเราจะใช้สาย
สิ่งเหล่านี้จะต้องเลือกสรรอย่างตั้งใจ
มันจะเฉียบกว่า
จากประสบการณ์หลายสิบปีที่คุณสุธีประสบมานั้น
ถ้าตกปลาใหญ่ๆ ก็จะใช้สาย
น่าจะเป็นคำบอกเล่าที่จะยึดถือเอาเป็นเงื่อนไขในการ
ถ้าล้นเขาเรียกเวลาเวลาใส่มากๆแล้วมันจะฟูออกเวลาตีเบ็ด ให้มันลงดิ่งเลยก็ได้ให้มันเร็วเลยก็ได้ แต่ตัวนี้ต้องระวังเบรกเบรกตัวที่เราปรับสายเนี่ยเดี๋ยวเวลาเวลาเราหมุนเนี่ยมันจะทำงานทันทีเนี่ยเราต้องตั้งเบรกตัวนี้ไว้ก่อน ให้มันได้กับสายก่อนให้มันออกได้ตัวนี้คือตั้งเบรกมันเหมือนกับเอ่อรอกโทลิ่งอ่ะ จะต้องตั้งเบรกตัวนี้ก่อน ให้มันปลาดึงออกไปได้แล้วสายไม่ขาดนี่คือตั้งตัวเขาเรียกว่าอย่างลักษณะนี้เรียกเบรกพวงมาลัย เขาจะต้องหมุนพวงมาลัยให้มันได้ ขนาดที่มันออกนะแต่ว่าเวลาเวลาจะปลดเนี่ยเขาจะใช้กดตัวนี้ให้วิ่งลงไปให้วิ่งวิ่งลงไป แล้วแต่ว่าพอพอมันพอฟางไปเสร็จแล้วเนี่ยมันมันถึงถึงระดับที่เราได้แล้วเนี่ยเราจะหมุนปั๊บเนี่ยมันจะทำงานทันทีเลย นะทำงานขึ้นมาเงี้ย แต่ว่าเราจับนี่ต้องจับเอาตัวนี้เหนี่ยว เหนี่ยวนี้ไว้แล้วก็หมุน
เมื่อเลือกอุปกรณ์ในการตกปลาได้ตามต้องการแล้ว คราวนี้ก็มาลองใช้งานให้ถนัดไม้ถนัดมือกันดูบ้าง
เท่ากันวะ
เทคนิคการตกปลาน้ำจืดมีอยู่ด้วยกันหลายแบบ แต่สำหรับคราวนี้
มาพร้อมไพรเลยครับ
เราจะมาลองดูการตกปลาแบบที่จะต้องใช้ฝีไม้ลายมือ ซึ่งเป็นการตกปลาที่ล่าเหยื่อโดยตรง ปลากระสูบที่อาศัยอยู่ในทะเลสาบเหนือเขื่อนศรีนครินทร์ เป็นปลาที่มีนิสัยดุร้ายในการล่าเหยื่อ
โอ้ใช้ได้เลยละ
มีขนาดน้ำหนักตัวค่อนข้างใหญ่ จึงเป็นปลาที่นักตกปลาส่วนมากต้องการที่จะได้เจอเจอเป็นอย่างยิ่ง แต่ปลาซึ่งอาศัยอยู่ในแหล่งน้ำธรรมชาติมักกระจายฝูงหากินอยู่ทั่วลำน้ำ นักตกปลาที่หวังจะได้พบฝูงกระสูบงามๆจึงต้องเข้าใจถึงนิสัยของปลาชนิดนี้เป็นอย่างดี ปลากระสูบขีดแห่งลำเขางู จะเริ่มชุกชุมว่ายออกมาที่บันไดแก่งน้ำในยามที่น้ำป่าเริ่มหลากมาจากต้นลำแต่ถ้าเป็นปลาฝูงที่ว่ายหาเหยื่ออยู่ในลำเขื่อน
โอเคนะ วิ่งวิ่ง ไม่เป็นไรหรอกยกคันที่เลย
ฝูงปลาจะกระจายว่ายหากินเป็นวงกว้าง
ไปเรื่อย
การตกปลาชนิดนี้จะให้ได้ผล ควรเริ่มต้นกันตั้งแต่เช้า ออกเรือเดินทางไปยังแหล่งที่ฝูงปลามาออก ในยามค่ำคืน ฝูงปลากระสูบจะไม่ว่ายหาเหยื่อ เพราะมันไม่สามารถที่จะมองหาเหยื่ออาหารของมันได้ ปลาเล็กที่เป็นอาหารโดยธรรมชาติของกระสูบขีด คือปลาซิวสร้อยและปลาแป้นกระจก ปลาเล็กชนิดนี้จะหากินรวมฝูงเช่นเดียวกับปลากระสูบ ดังนั้นนักตกปลาจะต้องรู้จักแหล่งที่ปลาเหยื่อเหล่านี้เกาะกลุ่มกันอาศัย
มีไหม
วิธีการเข้าหาแหล่งหากินของฝูงปลากระสูบขีด จะต้องอาศัยทั้งประสบการณ์และความชำนาญของนักตกปลาแต่ละคน เริ่มต้นด้วยวิธีที่ใครสามารถทำได้ โดยการค้นหาแหล่งที่ฝูงปลาออกล่าเหยื่อ ซึ่งปลาทั้งฝูงจะปรากฏตัวให้เห็นอย่างเด่นชัด การตกปลาวิธีนี้ค่อนข้างจะสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงของเรือเป็นอย่างมาก เพราะจะต้องตระเวนแล่นเรือไปตามแหล่งชุมนุมที่เคยพบเห็นฝูงปลาตามที่ต่างๆ และช่วงเวลาในการตกปลาฝูงกลางลำน้ำก็มีเวลาค่อนข้างจำกัด เนื่องจากปลาจะย้ายฝูงออกหากินอยู่ตลอดเวลา นักตกปลาจึงควรทราบแหล่งที่ฝูงปลาน่าจะมาชุมนุมว่ายวนกันอยู่ใต้ผืนน้ำ ซึ่งเป็นแหล่งที่พวกมันหากินอยู่เป็นประจำ ซึ่งได้แก่ ตามเพิงผาชัน เขาหินซึ่งมีรูถ้ำซึ่งปลาชอบอาศัย ตามหัวแหลมที่ซึ่งใต้น้ำมีกอไม้เคยขึ้นอยู่ ตามป่าใต้น้ำในความลึกไม่เกินยี่หินที่อยู่เรียบผิวน้ำ ที่ต่างๆเหล่านี้คือแหล่งชุมนุมของปลาเกือบตลอดวัน เพราะเป็นที่เดียวกับแหล่งอาศัยของฝูงปลาซิวปลาสร้อยด้วย
นะปล่อยก่อนไม่ต้องรีบร้อนใจเย็นๆเลย เพราะมันต้องมันต้องหาไปตามแนวก่อน เออ ก็บอกแล้ว
เหยื่อปลอมที่เห็นอยู่นี้ประดิษฐ์คิดขึ้นจากประสบการณ์ของคุณสุธีเอง
เรามาแล้วก็
แต่เดิมนั้นคุณสุธีก็เคยใช้เหยื่อปลอมที่ผลิตจากต่างประเทศ
เอาเลยเช็ดเหยื่อเลย แบบเดิม
เพราะมีเพื่อนนำมาฝากให้ใช้บ้าง ลองซื้อมาเพื่อทดสอบด้วยตนเองบ้าง จนกระทั่งคุณสุธีคิดสร้างเหยื่อปลอมที่เรียกว่าสปูนขึ้นใช้เอง เขาบอกกับเราว่าเหยื่อสปูนที่ผลิตจากประเทศต่างๆนั้นไม่เหมาะจะนำมาใช้ตกปลาเขื่อนในบ้านเรา เนื่องจากยังมีทั้งขนาดและน้ำหนักที่ไม่เหมาะสม
แต่น่าจะขอให้ได้สปูน
เหยื่อบางตัวก็เล็กไปบ้างใหญ่ไปบ้าง บางครั้งก็เบาไปบ้างหนักไปบ้าง จากการใช้เหยื่อที่สร้างขึ้นเองหลายๆ ครั้ง คุณสุธีบอกว่าสปูนที่ดีที่สุดสำหรับตกปลาล่าเหยื่อในลำน้ำลึกอย่างนี้ควรที่จะมีน้ำหนักตัวประมาณ สิบหก ปอนด์ถึง ยี่สิบ ปอนด์ เพราะเป็นขนาดปานกลาง นักตกปลาสามารถขว้างเหยื่อเพื่อหาลานวิ่งของตัวเหยื่อได้มากพอควร และน้ำหนักตัวของเหยื่อก็สามารถจมตัวลงน้ำได้ในเวลาที่รวดเร็วพอควร เหยื่อปลอมที่สร้างขึ้นในน้ำหนักพอดีจะช่วยนักตกปลาได้มากเวลาที่ปลาจำนวนมากแย่งกันกินอาหาร เพราะจะทำให้ตกปลาได้จำนวนมากเพียงช่วงเวลาสั้นๆนักตกปลาไม่ต้องรอให้เหยื่อจมตัวลงน้ำเป็นเวลานาน แต่ถ้าขนาดของตัวเหยื่อปลอมใหญ่เกินไปหรือมีน้ำหนักมากเกินไป เวลาที่ปลาไล่ฉวยเหยื่อจนติดเบ็ดแล้ว ผู้ตกก็จะต้องเสียแรงในการสาวรอกเพิ่มขึ้น บางครั้งน้ำหนักตัวเหยื่อก็ทำให้การสาวรอกเพื่อสร้าง action กระทำได้ช้า ไม่สามารถเลียนแบบการว่ายของลูกปลาเล็กอย่างสมจริง ปลากระสูบก็จะไม่สนใจที่จะไล่กินเหยื่อ
นานนาน
เคล็ดลับต่างๆเหล่านี้เป็นเพียงบทเรียนสั้นๆที่เราจะนำมาบอกเล่ากับท่านผู้ชมได้ในเวลาที่จำกัด เพราะเทคนิคในการตกปลาอย่างละเอียดจำเป็นจะต้องเรียนรู้จากนักตกปลาที่มีประสบการณ์ ซึ่งเคยรู้จักทั้งความผิดพลาดและความสำเร็จมานับครั้งไม่ถ้วนเท่านั้น
ตกก็ไม่ร้อยด้วยนะครับ มันมืดแล้วนะครับ ป่านั่นนะครับ
อีกสักครู่เราจะพาท่านมาดูเคล็ดลับในการนำปลาที่ตกได้แต่มีขนาดใหญ่ขึ้นจากน้ำกันต่อไป
เยอะจริงๆเยอะจริงๆ
ในสมัยที่ทะเลสาบศรีนครินทร์ยังไม่เอ่อท่วม คุณสุธีเคยเล่าว่าแกเคยมีอาชีพทำไม้มาก่อน อาหารหลักของคนป่าในยามนั้นก็ได้แก่ปลาป่าตามแก่งน้ำใกล้ๆกับป่าไม้ที่ตั้ง ในยุคนั้นการตกปลาโดยใช้เบ็ดฝรั่งยังไม่เป็นที่นิยม และอุปกรณ์ประกอบต่างๆเมื่อเสียไปแล้วก็ยากที่จะหาอะไหล่มาซ่อมแซมได้การหาปลาของคนอยู่ป่าจึงใช้ทั้งแหและเบ็ดราว ปลาป่าที่ติดเบ็ดราวตามแก่งน้ำมักมีขนาดตัวที่ใหญ่โตมโหฬาร เมื่อปลาติดเบ็ดเวลาปลดปลาจะกระทำได้ยากมากเพราะปลาจะดิ้นจนเบ็ดล้าทำให้หลุดจากเงี่ยง เหตุการณ์เช่นนี้เคยเกิดขึ้นเป็นประจำในยุคนั้น สร้างทั้งความรำคาญใจและเสียดายที่ปลาใหญ่หลุดไปจากมือของคุณสุธีอยู่เสมอ จนกระทั่งวันหนึ่ง คุณสุธีนำเรื่องนี้ไปเล่าให้ผู้เฒ่าชาวกะเหรี่ยงฟัง คุณสุธีถึงได้วิชาพ่อมดในการปลดเบ็ดออกจากปากปลาขนาดใหญ่ เทคนิคในการนำปลาที่ตกได้ขึ้นมาบนเรือนั้น หากสังเกตดูก็จะเห็นเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะเหลือเชื่อ เพราะจะเห็นว่าคุณสุธีเพียงแต่วักน้ำเข้าปากตัวเองเพียงสองสามครั้ง พอฉวยตัวปลาให้หัวพ้นผิวน้ำได้สักหน่อย ก็จัดการเป่าน้ำในปากเข้าใส่ไปที่บริเวณหัวโดยทันที เท่านี้ปลาใหญ่ก็จะหงายท้องยอมให้จับตัวง่ายๆเรียกว่าเจอมนต์พ่อมดจนปลายักษ์ถึงกับสลบเหมือด จะมาดิ้นกันอีกครั้งก็หลังจากถูกร้อยเส้นเชือกเข้าใต้เหงือกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เคล็ดลับเรื่องนี้คุณสุธีแกอธิบายว่า ข้อสันนิษฐานประการแรกคือ การเป่าน้ำที่อยู่ในกระพุ้งปากเข้าใส่บริเวณจมูกปลา อุณหภูมิของน้ำในปากคนเราจะอุ่นกว่าน้ำปกติ เมื่อปลาถูกน้ำเป่าเข้าจมูกมันอาจจะช็อกน้ำไปสักครู่
เนี่ยจมูกตรงนี้
หรืออีกประการหนึ่งคือ บริเวณส่วนหัวของปลามีเส้นประสาทที่รับรู้ได้เร็ว เมื่อโดนน้ำอุ่นมันจึงเกิดอาการชาหรือช็อก ท่านผู้ชมที่ดูรายการของเราจะเชื่อหรือไม่ก็ลองวิเคราะห์เอาตามใจชอบกันเองนะครับ ทริปพิเศษจากรายการส่องโลกเพื่อแนะนำเทคนิคการตกปลาในสัปดาห์นี้ เสนอให้ท่านชมได้ด้วยเวลาที่จำกัด โปรดติดตามตอนต่อไปได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า และต้องขอขอบคุณคุณสุธีสุทธิวงศ์ผู้จัดการแพน้ำโจรที่ได้เปิดเผยความรู้ต่างๆแก่รายการของเรา วันนี้ขอลาไปก่อนครับ
เกิดเป็นหนุ่ม เกิดเป็นชาย เกิดมาพร้อมความสงสัย เกิดมาสมบูรณ์ เป็นชายสมชาย แต่ชีวิตคล้ายขาดสิ่งใด จึงต้องค้นหา จึงต้องเดินทาง ยาวนานเพียงใดยังไม่เห็น โลกอันกว้างใหญ่ ชีวิตยิ่งใหญ่ ต้องไปตามใจฝัน จึงต้องเดินทาง ยาวนานเพียงใดยังไม่เห็น โลกอันกว้างใหญ่ ชีวิตยิ่งใหญ่ ต้องไปตามใจฝัน